Morning เช้าวันที่ 3 ที่เชียงใหม่ เรากำลังจะเดินทางกันไปที่
ดอยสุเทพ
ดอยปุย
อ๋อไปดอยปุยก่อน
ไป ก็เขาเรียกดอยสุเทพดอยปุย
โอเค
ไปก่อนที่รถจะติดไปเดินทาง let's go เช้านี้กับไส้อั่ว อร่อยมาก
หมู่บ้านดอยปุย
คือเขาบอกค่าไกด์เรา20 บาทแต่เขาเดินไปไหนก็ไม่รู้
ไม่เอาแล้ว เรามูได้เยอะกว่างั้น
อันนู้น3,000ไงได้60 ได้60
อืม
บาทแล้วไม่สนใจ20 บาทแล้วแหละ <laughs> ไปแล้ว เดี๋ยวเดินไปจ่ายลุงแกก็ได้ ไป เดี๋ยวขึ้นข้างบนเนาะ บรรยากาศไหน ดอยปุย เหนื่อยนี่คือเดินมาจากอันนี้
อืม
ลานจอดรถนี่ป้ายหมู่บ้านดอยปุย สวยอะ จริงๆอะนะ
อืมดึกเดี๋ยวมึงเด่น
เย็นมาก
เฮ้ย
เอ็งเย็นไหม
หนาว หนาวเย็นดิเพิ่งเย็น
เอ้ยทำไมเมื่อวานขึ้นดอยมันไม่เย็นไงหรือว่าเราใส่เสื้อหนาอันนี้ใส่ถุงมือวะ
อืมมันหลายชั้นนะ
ใช่
ไอ้ต้องหมอกแขนเนี่ย
สั่งข้าวมันไก่ไปสองส้มตำหนึ่ง ข้าวมันไก่มาแล้วจ้า
โอ้โหได้ว่ะหลุดโอเค อยากเอง
น้ำซุปร้อนๆเอ็งจะเอาอะไร <laughs> เอ็งจะเอาอะไร
ไม่ได้เอาอะไรพอละเดี๋ยวรอถ่ายส้มตำ
ขึ้นมาบนดอยเพื่อกินข้าวมันไก่
อืม
เดี๋ยวเราจะมาชิมทีละอย่างกันเริ่มจาก ข้าว หอมนะเฮ้ยหอมนี่เขาชอบข้าวมันไก่กินแบบเนี้ย
ไง อืม
อืมได้ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอาจจะแบบแปลกๆนิดนึง <laughs> น้ำซุป อื้อหือ น้ำซุปไปใช้ได้แล้วกันน้ำจิ้ม
อร่อย
นี่อร่อย
ฮะ
ข้าวอร่อยแต่น้ำจิ้มอาจจะแบบ
เนี่ย
แปลกๆแต่โอเคน้ำจิ้มอ่ะ
พูดพร้อมกันเนี่ยอร่อยไอ้นั่นไม่อร่อย
หืม
พูดพร้อมกัน
เฮ้ยอร่อยจริงๆแต่ไก่ก็อร่อย ไก่ก็อร่อยนะ แต่ข้าวอร่อย
มันคือผักอะไรสักอย่างเนี่ย
ขิงไง
มันเนี่ย
นึกว่าไก่
เองก็ยังของเลย
กินเข้าไป ไง
ยังอืม
เขานึกว่า <laughs> ก็เอ็งบอกไก่แข็งอะ
นึกว่าช่วงแบบสะโพก ไอ้นี่น่อง
กินขิงเข้าไป
เองก็มีกิน
เออใช่มันขิงว่ะถ้าเกิดเขาเห็นชิ้นนี้เขาก็คิดว่าเป็นไก่อะนะแต่เราก็นึกว่าไก่
อะไรไงวะ
อร่อย
ไม่ถ่าย
แต่ว่ามะกอกมันแข็งมาหน่อย แต่อร่อย มากินข้าวกันต่อ ชมสวนดอกไม้ นี่อย่างนี้ มันคืออันเดียวกัน
เออ แต่คนที่คือดูต้นไม้เขาก็เดินขึ้นตรงนู้นได้เลย
ฮะ ไม่มีคนไทยเลยอะ
อืม เดี๋ยวเวียดนามทั้งนั้นเลย
ขึ้นข้างบนเลยไง สวยว่ะเอง
นะ
สวย สวยอ่ะ ยังดูนกกัน
อืม
ต่างหู คู่ละ100โอเคไปดอยสุเทพเลยปะ เดี๋ยวลงข้างล่างไปดอยสุเทพกัน อันนี้คือทางออก หน้าไม้3 ดอก10 บาท พิพิธภัณฑ์ทางมง อ๋อเนี่ย
ใช่
นี่คือพิพิธภัณฑ์อะไรนะ
เฮ้ยไอ้นี่มันใช่เลย นี่แถวบ้านก็มีแล้วเนี่ย
พิพิธภัณฑ์หมู่บ้านชาวเขา คือเราเข้าทางอันนี้คือทางออกนะที่เราเดินมาทางเข้าจะอยู่ทางนู้นแต่ว่าเราลงจากสวนดอกไม้แล้วมาออกทางเข้า หมวก ไปดอยสุเทพ ถึงแล้วนะถึงแล้วนะพระธาตุดอยสุเทพ พระธาตุเหรอเขาเรียกอะไร ตั๋วขึ้นรถอะไรอะ
เออ
รถรางไฟฟ้า
อืม เห็นเนี่ย
โอ้ยยังสูงเลย
On that time very crazy. No tourist.
น่ากลัว โคมอะ ตอนนี้เราอยู่บน เขาเรียกว่าอะไรอะ พระธาตุดอยสุเทพแล้ว
อืม
ค่ะไปไหนต่อหรือลงล่าง ไปลงล่างก็ดีกว่าเดี๋ยวเราไปสวนสัตว์กัน
คนเยอะ
มาเที่ยวเชียงใหม่ครั้งนี้สอนให้รู้ว่าคนที่ตื่นเช้าคือคนที่รถไม่ติด ได้แล้วได้แล้ว คืออะไรอะ เล่น5 โมงเช้า ขบวนพาเหรดมาสคอต
เออ
น้องๆหนูๆท่านใดที่อยากจะถ่ายภาพเดี๋ยวอดใจรอสักครู่หนึ่งนะคะ นักเที่ยวขยับเข้ามาที่บริเวณสวนดอกไม้ของเราได้เลยนะคะ
เออตลาดไม่ได้ถ่ายนะ
เดี๋ยวให้
นู่นจุดจำหน่ายรถราง ก็ค่าเข้าทั้งหมด
เท่าไหร่
200 270ผู้ใหญ่คนละ130แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์1คันเป็น270มอเตอร์ไซค์10 บาท ส่วนค่ารถรางที่เรานั่งกันอยู่นี่
ค่ารถหลัก
คือเราจะนั่งเท่าไหร่ก็ได้คนละ50 บาท
เดี๋ยวครั้งเดียวครั้งเดียวทั้งวัน
ใช่ขึ้นลงขึ้นลงที่เราก็ได้ขยับ เนี่ยอันนี้เป็นฮิปโปโปเตมัส
นักท่องเที่ยวอยากจะป้อนอาหารฮิปโปนะครับ รถรางของเราจะจอด 13 สถานีนะครับ
เดี๋ยวค่อยมาดูที่หลังก็ได้มั้งฮิปโป
ตามป้ายด้านหน้าของนักท่องเที่ยวเลยนะครับนักท่องเที่ยวอยากลงสถานีไหนนะครับผม
เดี๋ยวฮิปโปเราค่อยมาดูที่หลังก็ได้มั้ง
เออ
เดินมาก็ได้
ลงได้ทุกสถานีนะครับ
เออ
รอรถรางคันต่อไป
อันนี้จะเป็นโซนสัตว์แอฟริกา
ตัวนะครับผมมาจากสวนสัตว์เขาเขียวนะครับที่เดียวกับเจ้าหมูเด้งเลยนะครับ
ไปเจอกับหมูเด้งเหรอ
อาจจะเป็นเพศผู้หนึ่งตัวเพศเมียหนึ่งตัวนะครับ
อันนี้ไม่ได้ดู
ดูหน้าขวามือนะครับ ผมเป็นพี่ชายแท้ๆของเจ้าหมูเด้งนะครับ ผมชื่อว่าซูโม่นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ ผมอยู่ด้านล่างนะครับ
เอ็งไม่ถ่ายรูป
ตรงนี้จะเป็นเพศเมียนะครับ ผมชื่อว่าแก่นคูนนะครับ
โม่ อันนี้ซูโม่ แหมแก่นคูน
ดูด้านซ้ายมือนะครับผม
นู่นแก่นคูน นู่นเดินนู่น
ส่วนด้านหน้าจะเป็นโซนแอฟริกานะครับผมยีราฟม้าลายนะครับตรงด้านซ้ายมือของเราเลยนะครับ
เฮ้ยมันน่ารักว่าตัวจริงเนาะ
ตัวสีน้ำตาลนะครับที่ยืนกับยีราฟนะครับผมตัวนี้จะเป็นกวางอีแลนด์นะครับ
ฮิปโปตัวจริง เอ๊ะ
ยีราฟนะครับผมตัวผู้จะชื่อว่าต้นคูณนะครับผมส่วนตัวเมียจะชื่อว่าเจดาวนะครับ
มัน
ส่วนด้านขวามือตรงนี้ตัวสีน้ำตาลนะครับผมเป็นกวางบอเซวักนะครับหรือว่ากวางน้ำนะครับผม ส่วนตัวสีขาวเขายาวๆมีชื่อว่ากวางออริกเขาดาบนะครับ
ไอ้นี่กวางน้ำ
เขาของเขาจะยาวได้ 1.5 เมตรนะครับผมถ้าดูใกล้ๆจะเหมือนกับดาบคู่เลยนะครับ
ไอ้นั่นกวาง กวางไง ส่วนเนี้ยควายครับควาย
สถานีที่1ตรงนี้รถรางของเราเข้ามาด้านในได้นะครับผม
ไปดูเสร็จแล้วค่อยลงมารอรถไอ้นี้กันเนี่ย
อ่า
จริงๆอ่ะถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันอ่ะเราเดินไปได้นะ
อ่า ไปตามเลย
โอ้ยผู้ชายจับหลัง เอ็งไม่ถ่ายภาพนิ่งอ่ะโอ้บัดดี้วินเทอร์แลนด์
เสือยังไม่ได้ไปดูเลย
แต่เราไม่เข้าเสื่อมอยู่ตรงไหน
นู้นอย่างนี้
ใช่หรือ เหรอ
อืม
คนดูเสืออยู่ข้างบน เห็นไหมกล้องเสือโคร่ง ตัวนี้คืออะไรอ่ะ5 Predator เชียงใหม่ ซูคืออะไร Predator ไม่ใช่โซนเสือ ใช่ หงอนพูดเขามีลูกแหวะดูดิ แม่ แกะ
ได้นะครับประมาณ 50 เมตรนะครับ ใหม่สู่อควาเรียมนั่นเองนะครับแต่เราในท่านใดที่อยากเข้าชมอควาเรียมนะครับเชิญได้เลยนะครับสนใจลงเที่ยวลงชมได้นะครับอควาเรียมหรือว่าอุโมงค์ปลาของเรานะครับเนาะเดี๋ยวมีรถรางของเราวนเข้ามารับเรื่อยๆนะครับ สามารถขึ้นได้ทุกคันนะครับ
สีฟ้าเชียร์ไดโนเสาร์ ฝั่งโน้นครับตอนนี้เราสองคนทั้งคัน <laughs> เอ็งจะไปลงไหนไม่ดูลังตังแน่นะ
ดูเลยสัตว์เลื้อยคลาน
ตรงนี้คืออควาเรียม
เออ
ตรงนี้จะเป็นคิดโซนนะคะ
เป็นแหล่งการเรียนรู้นะครับดูคิดโซนนะครับผม ตอนนี้จะเป็นกวางต่างประเทศนะครับผมสามารถเดินชมได้นะครับเดินตามสกายวอล์กด้านในได้เลยนะครับผม แล้วก็ในโซนนี้นะครับบริเวณนี้จะมีสัตว์เยอะที่สุดแล้วนะครับของสวนสัตว์เชียงใหม่นะฮะ
ลงวะ เพ่งจะลงสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย
ถ้าเกิดไหนท่านใดสนใจนะครับสามารถลงดูลงชมตรงนี้ได้เลยนะจะมีสัตว์ทั้งสองฝั่งแล้วก็ยาวลง
อาจจะเป็นเวลานอนของสัตว์นะ น่ารักอ่ะเหมือนตุ๊กตาเลย หมันเขี้ยว
ตรงนู้นมีเหรอ
ก็จระเข้สัตว์บกอะไรต่างๆไง
ถ่ายปะ
ใช่ขาตัวใหญ่มาก เขาบอกใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก ก็ มีกวางมีเขาเรียกอะไรวัวเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
ข้างห้าสี
วัวไม่ใช่เหรอที่มันอยู่กับกวางอะวัวสีแดง
อืม
ก็เห็นแล้วตอนนั่งรถมา จะดูแค่เต่าแล้วก็ ไปนั่งรอรถไปสถานีต่อไปกัน อันนู้นอะไรอะ นินจา โน ยืนเงียบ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 อยู่นู่น
ม้าอะไรมีกายเป็นหมี
ใช่หรือ
อืม
นินจา อายุ21เฉลี่ย21ปี อ๋อเองนู่นบนต้นไม้นู่นก็มี นั่นคือตัวอะไรอะ
ก็เมื่อกี้ชะนีมือขาวอะ
ใช่หรอ
เนี่ยอันนี้
ชะนีมือขาวคือตัวนี้ อันเนี้ยมันชะนีหัวมงกุฎ
อืม
มือขาวว่าอยู่ทางนู้นทางขวา
เขาก็บอกหัวขาวอยู่ฝั่งนี้แน่นอน
ใช่แต่อันเนี้ยคือหัวมงกุฎ
ก็ดูมือดีนะ
เอ็งดูมันทำนี่อย่างแท้ ซูมได้ปะ ถ่ายรูปซูมได้ปะ
อะไร
ไปดู เขาบอกว่าโซนเนี้ยคือสัตว์เยอะสุดแล้ว อันนี้จะเป็นนกกาบบัว ไปดูปะ
อืม
ไหนงูอะ
กูไม่เห็นงูเหมือนกันเนี่ย
ว้าย ดี นี่ขนลุกว่ะ แล้วมันไม่เลื้อยออกเหรอ
อืมจะเลื่อยไปทางไหน
ก็เลย
สูงขนาดนี้
เนี่ย
คนนี่ปีนไม่ได้เลย
ไม่รู้อะ
กระโดด
ทำไมหน้าตามันน่ากลัวจังอะงู เอง นี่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 
คือพอมันไปทางไหนล่ะ
หนูหนูหนู หนูเอ้าแล้วหนูไม่อยู่อะไรก็จระเข้อะ
หนูไม่ได้กินจระเข้ใช่
เฮ้ยน่ารักอะหนูอะ
ถ่ายไม่ทัน
ไม่สีมันสวยจัง
ก็ไปที่ทางของมันนั่นแหละ
ตรงนี้ไม่ต้องตายมัน
ปากกามันลาบ เป็นสัตว์ที่อยู่ ทางตะวัน ตกเฉียงใต้สหรัฐอเมริกา
แข็งแรง
มันแต่มันหลับอ่ะ อดดู เอ็งมาดูจระเข้ไขแมนนี่ หน้าแหลมๆ เฮ้ยเหมือนกันเลย นกเพนกวิน เพนกวินฮัมเบอร์
โอ้มาเต็มเลยนี่นี่นี่ติด
เมื่อกี้เขา
นี่เลยนะครับ
หมีควายครับผม
มีหมามีความสามารถพิเศษด้วยนะครับผมยืนได้เหมือนคนเห่าได้เหมือนสุนัขเลยนะครับผม ถัดมาด้านขวามือด้านบนนะจะเป็นที่อยู่ของแกะบาบารีนะครับหรือแกะภูเขานั่นเองนะครับผม ชอบอยู่บนที่หน้าผาสูงหรือภูเขาสูงนะครับผมคล้ายๆเลี้ยงผาเลยนะครับผม
ทันปะ
เป็นมิตรกับสัตว์ทุกตัวเลยนะครับโดยเฉพาะจระเข้นะครับผม
5 ปี
มีลูกแล้วนะครับคาปิบาร่านะครับ ดาวนะครับผม นักท่องเที่ยวท่านใดสนใจนะครับอยากลงให้อาหารช้างนะครับเดี๋ยวผมจอดให้ตรงนี้เลยนะครับผม ลงไปให้อาหารช้างชมช้างหรือลิงไทยของเรานั่นเองนะครับลิงวอกนะครับ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าลิงขี้โม้นะครับผม ซ้ายมือถัดมาก็จะเป็นลิงกลางเหนือนะครับผมเป็นลิงที่ฉลาดที่สุดแล้วนะครับผมลิงกลางเหนือนะครับผมที่คนชอบเอาไปแสดงก็ตัวนี้เลยนะครับ มีชื่อด้วยนะครับชื่อน้องจุ๊บจุ๊บนะฮะน้องจุ๊บจุ๊บนะครับผมเพราะเขาชอบส่งจุ๊บกลับนะครับ ถัดมาด้านขวามือก็จะเป็นนกอีมูนะครับคล้ายๆนกกระจอกเทศนะครับผมแต่ไม่ใช่นะครับผมเป็นโซนสัตว์ออสเตรเลียแล้วนะครับผม
วินหันหน้ามาดิ มาวิน
เดี๋ยวมันเก็บลูก
นี่ไอ้ตัวนี้ที่เขาบอกมันนอนใช่อย่างนี้ ไอ้ตัวนู้นเก็บลูกใส่กระเป๋าไว้แล้ว อุ้ยไอ้เขาเจ็บโอ้เจ็บ จับมือเขา เนี่ยไอ้ตัวนี้ลูกก็อยู่ในกระเป๋าอยู่นะ ที่มองมันนะเห็นปะ ไปดูฮิปโปกัน
ฮิปโปโปเตมัส
โป นอนอยู่
ก็เองอยากเห็นเองก็ไปทางนู้นไปไม่ได้
นู่นนู่นนู่น อ๋อ นู่นมันตัวใหญ่อ่ะ
ไปดูตัวเล็กอยู่ฝั่งนู้น
จากฮิปโปแล้วตอนนี้ก็ ไปไหนกันต่อ
หาข้าวกิน
ที่ตัวเมืองเชียงใหม่
ไป
ไป แม่ แม่ก๊อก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 มาแล้วไงอ๋อฮี่
เออ ไอ้แม่มันไอ้นั่นมัน แพ้
ก็คนนึกไม่ออก
แกะ
ไม่กิน
ไม่รู้
ข้าวไข่เจียวหมูสับ ต้มยำกุ้งและมาม่าต้มยำกุ้ง อร่อยมาก80 บาท นี่เท่าไหร่100เนี่ย
160
60โอเคนะรสชาติอร่อย ชื่อร้านอะไรไม่รู้จริงๆอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
มาแล้วปะ
กุ้งตัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะไปตลาดวโรรสซื้อของฝาก ฝากอะไรต่อ ซื้อของฝากอะไรต่อ
ซื้อของฝากแล้วก็ ไปหาของกินในเซเว่น ก็หาไปซื้อของกินตอนเย็นในเซเว่น กินบนรถไฟขากลับตอน5 โมง
ไปค่ะโไปเลยไม่ใช่ไปกลับบ้านกัน
ไปกลับบ้าน
รถไฟออก5 โมงเย็น
นอนเลย
ครั้งนี้เราได้ตู้นอนจ้า ครั้งที่แล้วคือนั่งมัดหลังขดหลังแข็ง9 ชั่วโมงครึ่งกว่า โง่จริงๆเลยเดินไปทำไมข้างหลังข้างหน้าก็มีตู้นอน
เออ
โง่คนเดียวค่ะไม่ต้องโทษใคร นี่คันที่5แล้วที่นั่ง23 24ด้วย
ก็
เอ๊ะคือไปก่อน เอากล้องไปว่าแต่เองน่ะ รถไฟ นอนชั้น2 23 24อยู่ไหน ตัวเลขมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นะ
ตัวเลขมันอยู่ตรงไหน
ดูได้กำลังหาอยู่
ข้างๆเองข้างล่าง
ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวแป๊บนะ23ใช่ป่ะ 23เป็นเตียงบน
อ่า
ใช่24ไม่ใช่
โอเค
เพราะว่าฝั่งนี้มันก็ไม่มี23อ่ะใครๆอ่ะ
เฮ้ยนี่ก็อยู่ฝั่งเดิมอีกแล้ว
ใช่ก็เขาจองฝั่งเดิมไง อันนี้คือโต๊ะไว้นั่งกินข้าวกัน เหนื่อย เหนื่อยใจก็ตัวเอง คือคิดว่าตู้นอนมีแค่ข้างหลังแต่จริงๆอะข้างหน้าก็มี เพราะว่าครั้งที่แล้วเราขึ้นนะตู้นอนเราอยู่ข้างหลัง
อืม
แต่ครั้งนี้ตู้นอนเราอยู่ข้างหน้า
คือตรงกลางคือนั่ง ด่วน
ชั้น2กับชั้น3
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เตือนความจำเราไว้เผื่อครั้งหน้าเราจะเดินทางด้วยรถไฟเราจะได้รู้ว่า ตู้นอนคันที่เท่าไหร่เขาบอกคันที่5คันที่5ไม่ต้องเวียนย้อนกลับไป <laughs> เดี๋ยวค่อยรีวิวตอนที่เรากางที่นอนให้อีกทีเนาะ แล้วกัน ไม่ลำบากเหมือนขามาแล้ว เราได้นอนแล้วถึงจะได้นอนแล้วค่ะ เอ็งเห็นหน้าเอ็งต้องยิ้มแบบเวลาเห็นหน้าเขารู้สึกดีใจเลย แบบเฮ้ยแม่ม้าอะไรเนี่ยอ่ะหนึ่งสองสาม ยิ้มดีหน้าเอ็งยิ้มอย่างนั้นน่ะหน้าเอ็งดีใจมากเลยนะเขา
ดีใจมาก
อะไร โอ้โห คือแบบวิวสวยมากคุณผมนี่ยังเช็ค เหมือนเดิม เหมือนเดิมจากกระจกเลย เมื่อกี้แม่ค้าจะมาขายชาไทยให้ ซึ่งเราต้องลุกจาก รถไฟเนี่ยประมาณ ตี 1:30 ลงจากสถานีประมาณ ตี 1:56แต่จะให้กินชาไทยแล้ว ฉันจะได้หลับตอนไหนใคร
ออกแล้วเนี่ยเน็ต
อะ
อ่อน
เองทำไงอ่ะ
ก็มันร้อนเนี่ย เห็นรอยฝันวัดนะ
ที่นอนชั้น2ของเราก็จะมีประมาณนี้ ก็กว้างอยู่นะ สำหรับ ผู้หญิงอย่างเรา ตัวก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่แล้วก็จะมีที่แขวนของตรงนี้ด้วยสามารถแขวนโทรศัพท์ได้
นี่นะครับนอน บ้านอันนี้ชั้นแรก มีหมอน ผ้าห่ม อ่ะรีวิวเสร็จแล้ว
เอ๊ะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย